ขนมปังกรอบและคุกกี้บางประเภทมีรูมากมายเพื่อให้ผลิตภัณฑ์ออกมามีเนื้อสัมผัสที่เหมาะสม รูจิ๋วๆพวกนี้มีไว้เพื่อระบายไอน้ำ ขนมปังกรอบและคุกกี้จะได้ไม่แตกหัก ถ้าไม่มีรูพวกนี้ที่เรียกกันว่าด็อกเกอร์ ไอน้ำก็จะก่อตัวขึ้นในขนม และผลที่ได้ก็คือ ขนมที่อาจจะอร่อยดีแต่ว่าหน้าตาคงออกมาพิลึก โดนัทมีรูปทรงแบบวงแหวนด้วยเหตุผลที่คล้ายกัน นั่นก็คือหากมันไม่มีรูตรงกลาง มันก็คงจะไม่สุก อ๋อ เกือบลืม เห็นโดนัทแล้วก็จะนึกถึงตำรวจ เพราะว่าย้อนกลับไปในสมัยยุคทศวรรษ ห้าสิบ ร้านโดนัทเป็นหนึ่งในบรรดาร้านไม่กี่ร้านที่เปิดดึก ก็เลยเหมาะเจาะที่จะให้บรรดาตำรวจไปหาอะไรกิน หรือว่าไปนั่งทำเอกสารระหว่างทำกะดึก ชีสหลายประเภทมากมายมีรูก็เพราะมีเหตุผล ยกตัวอย่างเช่น ชีสสวิสทำมาจากแบคทีเรียชนิดพิเศษที่ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา และมันถูกผลิตขึ้นที่อุณหภูมิ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ซึ่งทำให้แบคทีเรียเติบโต ในขณะที่คาร์บอนไดออกไซด์ถูกปล่อยออกมา มันก็จะพองเหมือนเวลาเราเป่าลูกโป่งหมากฝรั่ง ซึ่งทำให้มีปล่องเล็กๆที่เราเรียกว่าตาชีส แล้วชีสก็จะถูกลดอุณหภูมิให้เหลือราวๆ สี่ องศาเซลเซียส แต่รูพวกนั้นก็ยังอยู่ที่เดิม อาหารส่วนใหญ่มีรสชาติที่แตกต่างกันและอร่อยน้อยลงถ้าเรากินหลังจากแปรงฟันเลย นั่นก็เพราะว่ามีโซเดียมลอเรตซัลเฟตหรือ เอส แอล เอส สารที่ทำให้เกิดฟองได้ดี ซึ่งยาสีฟันเราต้องมี แต่มันก็เปลี่ยนวิธีการรับรู้รสของต่อมรับรสเราด้วย อย่างน้อยก็สักพักล่ะ เพราะเจ้าตัวนี้เอง ต่อมรับรสของเราจึงไวต่อรสขม และเราจะรับรสหวานได้น้อยลง กาว พี วี เอ ไม่เหนียวติดกับด้านในของขวดเอง เพราะว่ามันมีโมเลกุลที่ยาว เช่นโพลิเมอร์และน้ำ เมื่อเราบีบกาวออกมา น้ำที่ถูกกักอยู่ด้านในก็จะระเหยไป เหลือไว้เพียงโพลิเมอร์ที่เหนียวเหนียว ส่วนกาวตราช้างไม่ติดกับด้านในของขวดเอง ก็เพราะว่ามีสารเคมีพิเศษที่จะแข็งตัวเมื่อมันไปเจอกับน้ำที่ระเหยออก กาวก็เลยไม่ติดเหนียว เพราะหลอดกาวมันไล่น้ำออก อ๋อ เกือบลืมข้าวโอ๊ตที่เรากินมันจะแข็งเวลามันแห้ง เพราะว่ามันมีลักษณะคล้ายกาวอยู่นิดๆ เวลามันเย็น โพลิเมอร์จะทำปฏิกิริยาไล่น้ำส่วนเกินออก แล้วก็เกาะกันไว้ ดังนั้นพอน้ำระเหยออกไป ข้าวโอ๊ตก็เลยแข็งขึ้นและเหนียวขึ้น ซอสมะเขือเทศทำพาสต้า เช่นโบโลเญส สามารถทำให้ทิ้งคราบเอาไว้บรรจุภัณฑ์พลาสติกได้ มันเป็นแบบนั้นเพราะเม็ดสีสีแดงเข้มในมะเขือเทศที่เรียกว่าไลโคปีนนั่นเอง โมเลกุลของเม็ดสีนี้จะไล่น้ำออกเช่นเดียวกับบรรจุภัณฑ์พลาสติกของเรา โมเลกุลเหล่านี้จะมาอยู่ด้วยกันเพื่อลดการสัมผัสกับน้ำให้น้อยลง เม็ดสีสีแดงก็เลยเกาะติดกับบรรจุภัณฑ์ไงล่ะ การล้างมือด้วยน้ำร้อนหรือน้ำเย็นก็ไม่ได้สร้างความแตกต่างกันนักหรอก เรากำจัดเชื้อโรคออกส่วนใหญ่ได้ด้วยการถูและการล้างออก ถ้าน้ำร้อนเกินไปมันอาจจะไม่ดีด้วยซ้ำ เพราะว่ามันทำลายปราการด่านป้องกันของผิวหนัง ซึ่งทำให้เป็นสภาวะที่เหมาะสมสำหรับเชื้อโรคเติบโต ขนมปังเสียก็เพราะแค่ว่ามันสูญเสียความชื้น เวลาเราเติมน้ำเข้าไปในแป้งทำขนม มันจะเปลี่ยนเนื้อสัมผัสและโมเลกุลของแป้งก็จะกระจัดกระจายไม่เป็นระเบียบ ฉันนึกภาพออกเลย นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมขนมปังถึงนุ่มฟูเวลาเพิ่งอบออกมาใหม่ๆ แต่ยิ่งเย็นตัวลงน้ำก็จะหายไปมากขึ้น โมเลกุลของแป้งก็กลับสู่ภาวะเหมือนเป็นผลึกแบบเดิม แถมกระบวนการตกผลึกก็จะเกิดขึ้นเร็วกว่าเมื่อเก็บมันไว้ในตู้เย็น ส่วนคุกกี้นั้นไม่เหมือนขนมปัง เพราะว่ายิ่งทิ้งไว้ก็จะยิ่งนิ่ม นั่นก็เพราะมีส่วนประกอบน้ำตาลสูง น้ำตาลทำให้เกิดกระบวนการตกผลึกด้วยการดูดซับน้ำจากบรรยากาศรอบๆ ยิ่งคุกกี้ดูดน้ำมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งนิ่มขึ้นเท่านั้น กล้วยมีเปลือกหนาเพื่อไล่แมลง และเปลือกจะบางลงเมื่อมันสุก พอกล้วยสุกมันก็จะได้รับน้ำมาจากเปลือก นกและสัตว์ก็จะสามารถฉีกเปลือกออกได้ง่ายๆ สุดยอดธรรมชาติเลยนะเนี่ย ส้นรองเท้าผ้าใบของคุณหรือแม้แต่ยางล้อรถยนต์ของคุณเป็นโมเลกุลขนาดใหญ่เพียงโมเลกุลเดียว เพราะว่าเมื่อยางผ่านกระบวนการขึ้นรูป โมเลกุลทั้งหมดก็จะมาเชื่อมต่อกันผ่านซัลเฟอร์ ดังนั้นมันก็เลยเปลี่ยนเป็นโมเลกุลขนาดใหญ่เพียงโมเลกุลเดียว ผ้าที่เปียกชื้นนั้นดูมีสีเข้มแปลกๆกว่าปกติ แม้ว่าน้ำจะดูเหมือนโปร่งแสงก็ตาม ที่จริงแล้วน้ำไม่ได้โปร่งแสงนะบอกไว้ก่อน แต่ชั้นบางๆของน้ำนี้ทำให้แสงที่มาสะท้อนหักเหออกจากทางเดิมและเพราะปรากฏการณ์นี้เอง แสงก็เลยเดินทางมาถึงตาเราน้อยลง และผ้าก็เลยดูเหมือนว่าสีเข้มขึ้น แม้ว่าน้ำจะดูเหมือนว่าโปร่งแสง แต่ที่จริงแล้วมันมีสีออกฟ้าจางๆ นั่นก็เพราะว่าน้ำซึมซับความยาวคลื่นสีแดงๆของแสงที่มีความยาวกว่าในขณะที่ความยาวคลื่นของสีฟ้านั้นถูกทิ้งไว้ไม่มีใครไปยุ่ง ยีนของคุณเป็นสีฟ้าด้านนอก แต่เป็นสีขาวด้านใน เพราะว่าเป็นวิธีแสนชาญฉลาดในการทอผ้า ด้ายที่เป็นเส้นยืนนั้นจะถูกย้อม ส่วนด้ายที่เป็นเส้นพุ่งจะไม่มีสี เป็นสีขาวเฉยๆ ด้วยวิธีนี้ผู้ผลิตก็จึงลดปริมาณสีย้อมที่ต้องใช้สำหรับเสื้อผ้าแต่ละชิ้นให้น้อยลงได้ สุนัขชอบเดินวนเป็นวงกลมก่อนจะล้มตัวนอน เพราะว่ามันรับลักษณะพฤติกรรมนี้มาจากบรรพบุรุษ สมัยนั้นยังไม่มีเตียงพิเศษให้น้องหมา น้องหมาส่วนใหญ่จึงต้องจัดการกับพงหญ้าสูงๆให้ราบก่อนที่จะหาที่งีบ แถมการเคลื่อนไหวแบบนี้ก็ไล่พวกสัตว์ตัวเล็กๆที่บุกเข้ามาในเขตปลูกพืชด้วย แมวส่วนใหญ่เนี่ยกลัวน้ำเหลือเกิน ก็เพราะว่าบรรพบุรุษของมัน แมวป่าอาระเบียนไม่เคยต้องไปสัมผัสกับแหล่งน้ำใหญ่ๆเลย และไม่เคยจำเป็นต้องเรียนรู้การว่ายน้ำ นอกจากนี้ขนของแมวก็ไม่ได้แห้งกันได้ง่ายๆ เวลาเปียก ก็เลยยิ่งทำให้แมวเห็นว่าน้ำน่ากลัวไปอีก อย่างไรก็ตาม ถ้าแมวคุณชอบน้ำเหลือเกิน มันเป็นสัญญาณว่าแมวของคุณอาจจะมีบรรพบุรุษที่ว่ายน้ำเยอะ อย่างเช่นแมวแวนจากทางตุรกีตะวันออก ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับชายฝั่งทะเลสาบแวน การแลบลิ้นของแมวนั้นมีคำอธิบายหลายอย่าง อย่างแรกคือมันอาจจะรับกลิ่นสิ่งแวดล้อมด้วยลิ้นที่รับความรู้สึกได้ไวมาก เพราะว่ามันเก็บฟีโรโมนต่างๆด้วยปากที่เปิดอยู่ มันอาจจะเป็นเฉพาะบางพันธุ์เท่านั้น เพราะแมวบางตัวไม่มีที่ในปากให้เก็บลิ้น ผู้ชายบางคนมีสีผมกับสีหนวดไม่เหมือนกันตามธรรมชาติ ขนและผมทั้งหมดในร่างกายเราได้รับสีมาจากเมลานินต่างๆหลายแบบ ฟีโอเมลานินจะให้เม็ดสีแดงและเหลือง ส่วนยูเมลานินซึ่งพบได้มากที่สุดจะทำให้ผมเรามีสีน้ำตาลและดำ พอเมลานินสองแบบมาผสมกัน แต่ไม่ใช่ทุกบริเวณของร่างกายที่จะได้รับการผสมแบบเดียวกัน เช่น ขนคิ้วก็จะเข้มกว่าผมบนศีรษะ เพราะว่ารูขุมขนตรงนั้นผลิตยูเมลานินเยอะกว่า เราไม่เคยได้เห็นลูกนกพิราบเลย เพราะว่ามันอยู่ในรังที่แม่มันซ่อนไว้อย่างดีเป็นเวลานาน มันจะไม่บินออกจากรังจนกว่าจะอายุอย่างน้อยหนึ่งเดือนถึงหกสัปดาห์ และพออายุถึงแล้ว หน้าตามันก็ดูเหมือนนกพิราบโตเต็มวัยแล้ว อ้าว ใครจะไปคิดเนอะ ห้องน้ำสาธารณะมักจะเป็นตัวยูด้วยเหตุผลด้านสุขอนามัย วิธีนี้จะทำให้คนใช้มีแนวโน้มจะไปสัมผัสกับเซรามิกที่เต็มไปด้วยเชื้อโรคได้น้อยลง แรกเริ่มเดิมทีนั้นคนเราไม่กินหรือดื่มอะไรที่มีรสชาติขมกันมากเท่าไหร่ รสชาติขมนั้นจะไปเชื่อมโยงกับผลไม้ที่มีพิษ ลูกเบอร์รี่มีพิษ และพวกสมุนไพรส่วนใหญ่นั้นรสชาติขมปี๋ แต่เมื่อมีการดื่มกาแฟกันมากขึ้น ผู้คนก็เรียนรู้ที่จะนึกถึงรสชาติขมแล้วไปโยงกับรสชาติกาแฟ ซึ่งเป็นตัวเติมพลังงาน ดังนั้นหนึ่งในเหตุผลที่เรารักกาแฟก็เพราะว่าสิ่งที่สมองของเราเชื่อมโยงไงล่ะ เรามักจะเริ่มหาวเวลาที่เราเห็นคนอื่นหาว เพราะว่ามันอาจจะเป็นการบอกว่าเราเข้าใจอารมณ์เขา กรณีของการหาวเราอาจจะแสดงว่าเราก็รู้สึกเช่นเดียวกัน ทั้งเบื่อ ทั้งเหนื่อย หรือแม้แต่ความกังวล นักวิทยาศาสตร์พบว่าไม่ใช่แค่คนเราที่หาวแล้วจะหาวตามกันได้ แต่ชิมแปนซี สุนัข ช้าง หรือแม้แต่หมาป่าก็เป็น บัณฑิตเริ่มสวมหมวกทรงสี่เหลี่ยมกันในสมัยศตวรรษที่ สิบหก และสไตล์นี้ก็ถูกเอามาใช้กันด้วยเหตุผลต่างๆมากมาย มันใช้ผ้าน้อยกว่าและผลิตได้ง่ายกว่าเมื่อเทียบกับหมวกทรงกลม อย่างไรก็ตาม ในสมัยนั้นก็มีการใช้ทั้งหมวกทรงสี่เหลี่ยมและวงกลม ทรงกลมสำหรับคนที่จบระดับปริญญาตรี และทรงเหลี่ยมเอาไว้ให้คนที่จบระดับสูงกว่าปริญญาตรี คนเรานั้นมีความคิดติดอยู่กับสมองอัตโนมัติเพื่อให้รู้สึกขยะแขยง มันเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ร่างกายของเราอยู่ในสภาพที่ดี ที่จริงแล้วทุกครั้งที่เราพูดว่าแหวะจะอ้วก มันคือปฏิกิริยาของระบบภูมิคุ้มกันเรา ดังนั้นการรู้สึกเกลียดหรือขยะแขยงนั้น ถือเป็นอารมณ์ด้านดี ซึ่งช่วยให้เราหนีห่างจากสิ่งที่สกปรกและอันตราย เช่นเชื้อโรค เรารับรู้ว่าพระอาทิตย์เป็นสิ่งที่มีสีส้มออกเหลืองๆ แต่ท้องฟ้าทำไมมันไม่ส้มไปด้วยล่ะ เอ่อ ฟ้าเคยมีสีแบบนั้นราวๆ สองพันห้าร้อย ล้านปีก่อนนะ อากาศบนโลกเราตอนนั้นเต็มไปด้วยก๊าซมีเทน ซึ่งทำให้ท้องฟ้าเป็นสีเหมือนสนิม ต่อมาเพราะว่ามีพวกจุลินทรีย์ชนิดพิเศษที่เกิดขึ้นในมหาสมุทร และมาเล่นกลเล็กๆที่เรียกว่าการสังเคราะห์แสง บรรยากาศของโลกเราก็เลยเปลี่ยนเป็นอย่างที่เรามีทุกวันนี้ ท้องฟ้าทุกวันนี้เป็นสีฟ้า เพราะว่าแสงที่ไปสะท้อนกับดวงอาทิตย์มีสีเป็นสีรุ้ง ซึ่งเดินทางมายังโลกของเราบนคลื่นที่แตกต่างกัน ทันทีที่แสงกระทบกับโมเลกุลของอากาศในชั้นบรรยากาศ สีทั้งหมดเหล่านี้ก็กระจายออกทุกทิศทาง และเพราะว่าสีฟ้าเป็นสีที่ความยาวคลื่นสั้นสุด มันก็เลยเป็นสีที่เราเห็นมากที่สุด แมวชอบให้คุณลูบหัวมัน เกาใต้คาง หรือที่แก้มมันมากกว่า เพราะว่าบริเวณนั้นเป็นบริเวณที่มีต่อมรับกลิ่น การสัมผัสหรือลูบบริเวณเหล่านี้จะช่วยให้คุณผสมกลิ่นกัน ดังนั้นน้องเหมียวก็จะแลกเปลี่ยนกลิ่นกับคุณ มันเป็นเหตุผลเดียวกันกับที่ว่าทำไมน้องเหมียวถึงเอาหน้าไปถูกันเวลามันเจอกัน พวกมันจะแลกเปลี่ยนกลิ่นฝูงกัน โดยวิธีนี้เหตุผลที่แมวไม่ชอบให้เกาพุงก็เพราะว่าบริเวณนั้นไวต่อความรู้สึกมาก ไว้ทำกับหมาก็พอ แมวหลายตัวผวาแตงกวาเพราะว่ามีความทรงจำด้านพันธุกรรม บรรพบุรุษของมันกลัวงู และแตงกวาบางลูกก็หน้าตาเหมือนงูเขียว แมวสมัยนี้ก็เลยกลัวทั้งงูและแตงกวาโดยสัญชาตญาณ สมองของเราต้องการออกซิเจนเพื่อให้รู้สึกสดชื่นและกระปรี้กระเปร่า แต่พอฝนตกปุ๊บมีไอน้ำอยู่ในอากาศมาก ทำให้ความกดอากาศลดลง และปริมาณออกซิเจนในอากาศก็ลดลงดังนั้นสมองของเราก็เลยเอื่อยเฉื่อยอยู่พักหนึ่ง เราเลยรู้สึกมึนหัวเวลาฝนตก ขวดน้ำดื่มมีวันหมดอายุด้วยนะ แต่ว่าไม่ใช่น้ำจะเน่าเสียหรืออะไร ปัญหาคืออยู่ที่ตัวขวดเอง เพราะว่าพลาสติกจะปล่อยสารเคมีออกมาเมื่อเวลาผ่านไป น้ำก็จะมีการปนเปื้อน คุณก็เลยไม่ควรดื่มมันแล้ว น้ำที่บรรจุขวดแก้วนั้นแทบจะไม่มีวันหมดอายุเลย แต่แน่นอนว่าก็จะมีบางปัจจัยเช่นกันเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิห้องอาจจะนำไปสู่การเพิ่มจำนวนแบคทีเรียในน้ำอย่างช้าๆ น้ำก็เลยอาจจะเสียได้ อาหารบนเครื่องบินนั้นเค็มกว่าและเผ็ดกว่าเมื่อเทียบกับอาหารที่กินบนภาคพื้นดิน สายการบินต้องเติมรสชาติความแซ่บเข้าไปทุกจานเนื่องจากสภาวะในห้องโดยสาร การผสมผสานกันของอากาศที่แห้งและการเปลี่ยนแปลงความกดอากาศจะเปลี่ยนการรับรสของเรา และรสชาตินั้นไม่ได้เกี่ยวกับแค่ต่อมรับรสเพียงอย่างเดียว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเกี่ยวกับกลิ่นด้วย แต่ตัวรับกลิ่นไม่ได้ทำงานแบบปกติ เพราะว่าอากาศบนเครื่องมันแห้ง ถ้าไม่เติมรสชาติให้เข้มขึ้น อาหารก็จะแทบไม่มีรสชาติอะไรเลย น้ำตามีรสเค็ม เพราะว่ามันมีความเค็มแบบเดียวกับที่เลือดเรามี และเพราะเกลือชนิดพิเศษนี่เอง เวลาน้ำตาไหลบนหน้าเรา มันก็จะไม่ทำลายผิวหน้า เกลือพวกนี้จำเป็นในการช่วยให้เซลล์ดวงตามีสุขภาพดี และน้ำตาก็ยังมีน้ำมันบางอย่างที่ช่วยหล่อลื่นดวงตา และยังมีสารประกอบอีกมากมายที่ป้องกันไม่ให้แบคทีเรียเติบโต น้ำตาทำหน้าที่เป็นเหมือนตัวให้ออกซิเจนสำหรับดวงตาของเรา เพราะว่าออกซิเจนละลายในน้ำตาและเซลล์ในดวงตาก็จะดูดซับไป เลือดเป็นสีแดง เพราะว่าเซลล์เม็ดเลือดแดงหลายล้านเซลล์ทำหน้าที่ในการนำพาออกซิเจนไปทั่วร่างกายของเรา เมล็ดเลือดแดงทำมาจากฮีโมโกลบิน ซึ่งเป็นโปรตีนที่มีธาตุเหล็กอยู่มากมาย ธาตุเหล็กมีความสำคัญในการนำพาเลือดไปทั่วร่างกาย และเมื่อมันทำปฏิกิริยากับออกซิเจน มันจะสะท้อนออกมาเป็นแสงสีแดง เหมือนกับสนิมนั่นแหละ ซึ่งสนิมมีสีออกแดงๆ และมันคือผลผลิตจากการออกซิเดชันของธาตุเหล็ก เส้นเลือดมีสีน้ำเงิน เพราะว่ามันอยู่ใต้ผิวหนังของเรา และผิวหนังก็กระจายแสงสีน้ำเงินมากกว่าแสงสีแดง แถมผิวหนังรอบๆเส้นเลือดจะเป็นสีแดงกว่าเส้นเลือดเองด้วยซ้ำ เพิ่มการตัดกันของสีเข้าไปอีก ทำให้เส้นเลือดดูเป็นสีน้ำเงินมากขึ้น แต่ความจริงมันก็แค่ภาพลวงตา เพราะเลือดเราก็สีแดงเสมออยู่แล้ว ยีนส่วนใหญ่เป็นสีฟ้า เพราะว่าแรกเริ่มเดิมทีมันจะถูกย้อมด้วยคราม ซึ่งมีเม็ดสีสีฟ้าเยอะมากคนเขาเลือกสีนี้เพราะว่าวิธีที่มันทำปฏิกิริยากับผ้าฝ้าย เวลาที่ผ้าฝ้ายถูกให้ความร้อน สีย้อมส่วนมากก็จะซึมซับเข้าไป แต่ถ้าเป็นครามมันจะอยู่ติดกับผิวผ้า ดังนั้นทุกครั้งที่เราซักผ้ายีน โมเลกุลของสีย้อมก็จะหลุดออกจากผ้า ทำให้มีลายที่ไม่ซ้ำใครบนยีนทุกตัว ทุกวันนี้ผู้ผลิตยีนเขาใช้สีครามสังเคราะห์แทน มะเขือเทศในซูเปอร์มาร์เก็ตนั้นลูกใหญ่เบิ้ม แต่รสชาติจืดชะมัด นั่นก็เพราะว่า เจ็ดสิบ ปีที่ผ่านมา เกษตรกรได้เลือกผลไม้ที่จะสุกเท่ากันทั่วๆ และดูดีกว่า แถมยังถูกตาต้องใจผู้บริโภคมากกว่า มะเขือเทศป่านั้นมีสีเขียวเข้ม และเวลาสุกก็จะสุกไม่ทั่วกัน แต่มะเขือเทศที่เกษตรกรปลูกมีการเปลี่ยนกลายพันธุ์นิดนึงในหนึ่งยีน มันก็เลยออกมาเป็นสีเทาทั่วกันหมด แต่ไม่สามารถผลิตคลอโรพลาสต์ได้อย่างถูกต้อง มันเปลี่ยนกระบวนการสังเคราะห์แสงทั้งหมดทำให้เห็นเป็นมะเขือเทศที่สีเสมอกัน แต่มีน้ำตาลในเนื้อเยื่อลดลง ดังนั้นมันก็เลยมีรสชาติเหมือนกินกระดาษ ร่างกายของเรากระตุกสะดุ้งก่อนที่เราจะผล็อยหลับ เพราะว่ากล้ามเนื้อของเราผ่อนคลายก่อนที่จะหลับลง แต่สมองของเราดันเข้าใจอะไรผิดนิดหน่อย มีอยู่สัก สองถึงสาม วินาทีที่มันคิดว่าคุณกำลังจะร่วงลงจากที่สูง สมองก็เลยส่งสัญญาณไปยังกล้ามเนื้อให้เกร็งตัว ดังนั้นสมองของเราก็เลยแค่อยากคว้าตัวเราไว้ไม่ให้เราร่วงจากเตียง ช่องว่างใต้ถ้วยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนั้นมีไว้เพื่อปกป้องบะหมี่ระหว่างการขนส่ง เทคนิคนี้เขาเรียกว่า middle suspension โดยวิธีนี้บะหมี่จะได้รับการป้องกันในถ้วยสไตโรโฟมได้ดีมากขึ้น และช่วยให้บะหมี่นุ่มสุกทั่วกันอย่างรวดเร็วด้วย แถบบอกความคืบหน้าที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้แปลว่าไฟล์โหลดไปถึงครึ่งเลย มันแปลว่าไฟล์ทั้งหมดเกือบจะโหลดหมดแล้ว หรือยังไม่โหลดเลยก็ได้ เอาไว้ให้เห็นแล้วสบายใจเฉยๆ หมากฝรั่งไม่ได้ผลิตมาเพื่อให้คุณเคี้ยวแล้วลมหายใจหอมสดชื่นแต่มันผลิตเอามาไว้เพื่อแทนยางแต่การทดลองกับยางไปไม่รอดก็เลยเป็นโอกาสให้หมากฝรั่งสมัยใหม่ได้เกิด เมื่อหลายศตวรรษก่อนคนไม่ค่อยสนใจการจิบเครื่องดื่มด้วยการใช้หลอดเพราะว่าหลอดสมัยนั้นเป็นแค่แท่งยาวๆทำจากข้าวไรดูดเข้าไปแล้วก็ให้รสชาติเหมือนกินหญ้าเข้าไปพร้อมกับเครื่องดื่มหลอดหน้าตาทันสมัยนั้นเกิดขึ้นในศตวรรษที่สิบเก้าเพราะชายคนหนึ่งเกิดรำคาญที่หลอดฟางข้าวไรทำรสชาติเครื่องดื่มของเขาพังหมดนั่นเรียกว่าฟางเส้นสุดท้ายของจริงเขาม้วนกระดาษให้เป็นรูปหลอดแล้วก็ยึดให้มันติดกันด้วยขี้ผึ้งพาราฟิน แซนด์วิชมีไส้ตรงกลางแล้วมีขนมปังประกบสองด้านก็เพื่อไม่ให้มือของเราเลอะอ้าวแต่ตอนแซนด์วิชเกิดขึ้นครั้งแรกก็เป็นแบบนั้นจริงๆหลายศตวรรษก่อนฉันยังไม่เกิดหรอกเออแห่งแซนด์วิชที่สี่ได้บอกให้เชฟทำอาหารอะไรก็ได้ที่อร่อยๆให้กินหน่อยพ่อครัวก็เลยเอาเนื้อกับส่วนผสมอื่นๆมาห่อประกบด้วยขนมปังเพื่อให้กินแล้วไม่มันหกเลอะเทอะ ความรู้สึกซ่าๆที่ลิ้นเวลาเรากินสับปะรดทุกครั้งนั่นก็เพราะว่าสับปะรดมันก็กัดกินเราเหมือนกันผลไม้ชนิดนี้มีโบรมิเลนซึ่งเป็นเอนไซม์ที่แรงอยู่เป็นจำนวนมากแยกเซลล์โปรตีนให้แตกออกนั่นแหละเราก็เลยรู้สึกซ่าๆแต่ไม่ต้องห่วงพอคุณกลืนสับปะรดลงไปแล้วกรดในกระเพาะอาหารของคุณก็จะทำลายโบรมิเลนได้อย่างรวดเร็ว ส่วนประกอบทั้งหมดทั้งปวงในพิซซ่ามาการิต้าเป็นตัวแทนของหนึ่งในสี่ธงชาติประเทศอิตาลีใบโหระพาแทนแถบสีเขียวมอสซาเรลล่าแทนสีขาวและมะเขือเทศแทนแถบสีแดง ขอบหยักๆของขนมปังกรอบยี่ห้อ Ryj มีไว้เพื่อให้คุณเอาขนมปังกรอบกับชีสมาซ้อนกันเป็นชั้นเพื่อที่จะได้มีขนาดพอดีคำอยู่ด้านบนมันใช้ได้กับชีสที่นิ่มหน่อยเท่านั้นอย่าได้ลองตัดกับชีสพาเมซานเชียว ตรงกลางที่เป็นวงเหมือนเลื่อยหน้าตาแปลกๆที่ด้ามจับกับใบมีดมาบรรจบกันของกรรไกรที่ใช้ในครัวนั้นมีหน้าที่อำนวยความสะดวกเอาไว้ใช้รูดเด็ดก้านพืชต่างๆเช่นไทม์หรือโรสแมรี่ได้ในมัดเดียวคุณจะได้ไม่ต้องเด็ดทีละใบด้วยมือไงแล้วก็ยังเอาไว้ใช้เปิดขวดได้ด้วยนะ คุณอาจจะขูดชีสด้วยการเอาเขียงมารองหรือว่าเอาจานมาวางรองใต้ที่ขูดชีสให้ลองเปลี่ยนเป็นวิธีที่สะดวกกว่านั้นด้วยการพลิกที่ขูดวางด้านข้างแล้วก็จะได้ชีสที่ขูดเสร็จสวยงามโดยไม่มีอะไรร่วงหล่นให้เลอะเทอะ ชาเออร์เกรย์เป็นชาที่มีกลิ่นคล้ายๆเลมอนนั่นก็เพราะว่าชาประเภทนี้ผ่านกระบวนการชงกลั่นด้วยผลไม้ตระกูลซิตรัสอย่างมะกรูดมะกรูดก็หน้าตาเหมือนมะนาวแต่ผิวขรุขระปูดๆ มีงานวิจัยบางงานบอกว่าจะเป็นการดีที่สุดถ้าหันพัดลมไปทางหน้าต่างเพื่อให้อากาศในห้องเย็นลงอย่างมีประสิทธิภาพ วิธีนี้จะช่วยเป่าลมร้อนออกจากห้องแล้วก็ดึงลมเย็นเข้ามา แถมมันยังสร้างการระบายอากาศจากในสู่นอก แม้ว่าลมด้านนอกจะไม่พัดมาก็ตาม ช็อกโกแลตบางประเภทละลายในปากของเราได้ บางประเภทก็ไม่ได้ ทั้งหมดนั้นขึ้นอยู่กับว่ามันทำมาจากอะไร ในขณะที่เนยโกโก้แข็งตัวในภาวะอุณหภูมิห้อง แต่ละลายเมื่ออยู่ที่อุณหภูมิ สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ซึ่งเป็นอุณหภูมิของร่างกายคนเรา และตัวที่มาใช้แทนมัน เช่นน้ำมันปาล์มจะแข็งตัวได้แม้จะอยู่ในปากของเรา อย่างไรก็ตามน้ำมันปาล์มจะดีต่อการเก็บช็อกโกแลตเป็นแท่งๆ เพื่อไม่ให้ละลายในอากาศร้อนช่วงหน้าร้อน ส่วนช็อกโกแลตที่เอามาทำอาหารมีแนวโน้มว่าจะมีเนยโกโก้มากกว่าช็อกโกแลตปกติ ซึ่งทำให้มันละลายยากกว่า แต่ถ้าเอาเข้าเตาอบมันก็ละลายนะ และเหตุผลที่แท้จริงว่าทำไมช็อกโกแลตชิพในคุกกี้ไม่ละลาย ก็เพราะว่ามันมีแป้งโดหุ้มอยู่รอบๆ เมื่อคุกกี้เย็นตัวลงช็อกโกแลตชิพก็กลับไปแข็งใหม่ ตัวสแกนบาร์โค้ดไม่ได้สแกนเส้นสีดำๆ แต่มันสแกนพื้นที่ว่างสีขาวๆต่างหากล่ะ มันตรวจจับได้แต่แถบสีขาวระหว่างแถบสีดำ เพราะว่าบริเวณสีดำมันจะดูดซับแสง และสะท้อนออกมาจากบริเวณสีขาวทั้งหมดนั้น ทำให้เกิดเหมือนรูปคลื่นที่จะถูกถอดรหัสออกมาเหมือนรหัสมอร์ส ยาสีฟันมีสารให้ความหวานเพื่อกลบรสชาติเหมือนฟองสบู่ของโซเดียมลอเรตซัลเฟตหรือ เอส แอล เอส แต่ผู้ผลิตเขาก็ใส่สารให้ความหวานแบบพิเศษ เช่นไซลิทอลเข้าไป เพราะว่าแบคทีเรียกินน้ำตาลจริงๆ เพื่อให้เจริญเติบโต แต่มันจะไม่สนใจสารแทนน้ำตาลแบบนั้น เหตุผลที่ว่าทำไมฟองสบู่ของน้ำสบู่ถึงมีทรงกลม มีคำอธิบายอยู่ โมเลกุลทั้งหมดในฟิล์มฟองสบู่นั้นจะถูกดูดเข้าหากัน และทำให้ฟิล์มหดลงเป็นบริเวณที่เล็กสุดเท่าที่ทำได้ ซึ่งเป็นทรงกลมนั่นเอง แต่เพราะว่ามีอากาศถูกกักอยู่ข้างใน ฟิล์มก็เลยหดตัวต่อไม่ได้แล้ว ฟองสบู่ก็เลยเป็นทรงกลมด้วยประการฉะนี้ ซุปหรืออาหารอื่นๆ อาจจะระเบิดในไมโครเวฟได้ เพราะว่าไมโครเวฟที่ให้ความร้อนกับอาหารนั้นสร้างแผ่นความร้อนสูงและต่ำ ดังนั้นมันก็จะร้อนไม่ทั่วกัน ยิ่งความร้อนกระจาย อาหารก็จะหนืด และไอร้อนก็จะปะทุออกมาผ่านผิวหน้าของมัน หากคุณเปิดเอาอาหารออกมาคนครึ่งทางระหว่างนั้น ความร้อนก็จะกระจายทั่ว และคุณก็จะได้ซุปร้อนๆที่ไม่ปะทุเลอะเทอะ กล้วยมีโพแทสเซียม ซึ่งเป็นสารกัมมันตรังสี แต่ไม่ต้องกังวลไป การกินมันเข้าไปจะไม่เป็นการนำสารกัมมันตรังสีมาให้แต่อย่างใด เพราะตัวคุณเป็นอยู่แล้ว นี่ไม่ได้พูดเล่น เราดูดซับรังสีผ่านอากาศ ผ่านน้ำหรือแม้แต่อาหาร แต่การจะทำให้ร่างกายของเราเป็นสารกัมมันตรังสีจริงๆ เราต้องกินกล้วยทีละอย่างน้อยเป็นกระบุง อาหารร้อนๆจะทำให้เราอิ่มท้องมากกว่าอาหารที่เย็นแล้ว เพราะว่ามันเพิ่มเวลากว่าจะให้ความอยากอาหารของเรากลับมาอีกที แล้วเราจะรู้สึกกินแล้วอร่อยมากกว่า เพราะว่ารสชาติมันยังเข้มข้น และปกติการจะกินซุปร้อนๆให้หมดเร็วนั้นลำบาก สมองของเราก็เลยจะได้รับอะไรที่เหมือนเป็นสัญญาณบอกว่าเรากำลังกินอะไรที่สำคัญอยู่ ทำให้สมองของเรากดความอยากอาหารได้นานขึ้นหน่อย ทีแรกผลไม้ประเภทซีตรัสนั้นเป็นสีเขียว แต่เลมอนดันเปลี่ยนเป็นสีเหลืองเวลามันสุกนั่นก็เพราะว่าเม็ดสีสีเขียวที่มันมีถูกแทนที่ด้วยแอนโทไซยานิน เจ้าตัวนี้แหละเป็นตัวการของสีแดง ม่วงและฟ้าของผลไม้ รวมทั้งสีของเบอร์รี่ด้วย มะนาวบ้านเราก็เป็นสีเหลืองได้นะ ที่จริงมะนาวเขียวเนี่ยยังไม่สุกดี แต่มันไม่มีโอกาสได้เปลี่ยนเป็นสีเหลืองซีด เพราะว่าถ้าสุกปุ๊บ มันก็จะนิ่มเกินกว่าจะขนส่งได้อย่างปลอดภัย หากเราบีบถุงชา คุณจะทำให้มันกลั่นไวขึ้น การบีบมันจะช่วยปล่อยแทนนินออกมา ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้ชาของคุณมีรสชาติเป็นเอกลักษณ์ โค้กนั้นรสชาติดีกว่าถ้าออกมาจากขวดแก้ว ใช่แล้ว ขวดพลาสติกมันทำลายรสชาติของโค้ก เพราะว่ามีโพลิเมอร์ ส่วนกระป๋องนั้นก็อาจจะปล่อยสารเคมีออกมาในเครื่องดื่มของเราได้ แต่ความเข้มข้นของมัน ความจริงแล้วนั้นต่ำเกินไปที่จะเปลี่ยนแปลงรสชาติ ออกแนวเป็นผลทางจิตวิทยามากกว่า เพราะว่าการใส่ขวดแก้วนั้นเป็นต้นแบบดั้งเดิมของการบรรจุโค้กแล้วเราอาจจะคิดว่ามันโยงกับรสชาติแบบเดียวกับที่เวลาเราดื่มชาที่ออกมาจากขวดฝาพลาสติกจากเครื่องกดเครื่องดื่ม จิตใต้สำนึกเราก็เลยคาดหวังว่ามันจะต่ำกว่ามาตรฐาน ไม่มีกลิ่นไหนที่จะจางหายไปได้อย่างสมบูรณ์ แต่โมเลกุลที่เกาะตัวกันขึ้นมาสามารถกระจายไปได้ วิธีนี้ความเข้มของกลิ่นจะต่ำลงเกินกว่าที่เราจะรู้สึกได้ และขอบคุณที่เป็นเช่นนั้น เสื้อผ้าจะกลิ่นหอมกว่าถ้ามันตากให้แห้งนอกบ้าน เว้นแต่ว่าคุณจะซักมันด้วยอุณหภูมิที่สูงมากๆ แบคทีเรียจะยังอยู่แม้ว่าเราจะซักผ้าแล้ว และสภาพแวดล้อมที่เปียกชื้นจะทำให้แบคทีเรียเติบโต แต่ถ้าคุณตากผ้านอกบ้าน แสง ยู วี จะกำจัดแบคทีเรียได้อย่างมีประสิทธิภาพทีเดียว ไม่เหลือกลิ่นเหม็นอับไว้เลย ชาของคุณจะเย็นไวกว่าถ้าทิ้งช้อนเหล็กเอาไว้ในถ้วย เพราะว่าช้อนจะทำหน้าที่เป็นตัวกระจายความร้อนชั่วคราว ซึ่งพาความร้อนออกไปหากคุณคนชา มันจะเป็นการเอาของเหลวที่ร้อนจากตรงกลางไปอยู่ที่ริม ซึ่งมันจะทำให้เย็นไวกว่า อย่างไรก็ตาม วิธีที่เร็วที่สุดคือเทน้ำเย็นตามลงไป เพราะมีการทดลองหนึ่งพิสูจน์ว่าการคน สิบ นาทีจะช่วยให้อุณหภูมิลดลงแค่ สอง องศาเซลเซียสเท่านั้น มนุษย์นีแอนเดอร์ทัลต้องลำบากไปกับการตัดเล็บเท้าเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่มีหลักฐานที่แท้จริงบอกว่าพวกเขาชอบทำเล็บเท้าหรือเปล่าเพราะว่าไม่มีการค้นพบว่ามีหินประเภทไหนที่จะเอามาตะไบเล็บได้ ดังนั้นพวกเขาคงไม่เคยตัดเล็บเท้าเลย เล็บมันก็โดนตะไบหลุดไปเองตามธรรมชาติ คอมพิวเตอร์ไม่สามารถกรอกแคปชั่นได้เอง นั่นก็เพราะว่าตัวอักษรมักจะบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวยึกยือ แถมตัวอักษรบางตัวหรือตัวเลขก็มาชนกัน ขนาดกับรูปร่างก็แตกต่างกันไปหมด ซอฟต์แวร์ที่ใช้ระบบความจำก็เลยไม่สามารถแยกตัวมันออกมาได้ทีละตัว หากคุณคนมาไม้ไปสักพัก คุณจะเห็นว่ามันเปลี่ยนเป็นสีขาว การคนทำให้เกิดโพรงช่องที่มีอากาศอยู่ข้างใน และมาไม้ที่ถูกคนแรงๆ สามารถมีฟองอากาศได้มากมาย จนมันดูเป็นสีขาว เทียนหลายแท่งมักจะมีขอบขี้ผึ้งขึ้นมาตอนที่เทียนละลาย นั่นก็เพราะว่าอุณหภูมิไม่ได้กระจายไปทั่วแม้ว่าจะอยู่ในแก้วก็ตาม คุณไม่อยากขูดขี้ผึ้งรอบๆด้านข้างหรอ งั้นก็ให้เอาอลูมิเนียมฟอยล์มาทำเป็นที่ครอบ ครอบกระปุกเทียนไว้สักพักสิ แล้วเศษขี้ผึ้งที่เหลือก็จะละลายเอง ตัดให้ใหญ่พอด้วยล่ะ มีสองวิธีในการทำกาแฟธรรมดาให้เป็นดีแคฟ วิธีแรกก็คือกรองไปเลยตรงๆ อย่างเช่นการใช้ตัวกรองถ่านชาโคลนั้นเหมาะกับการกรองเป็นที่สุด แล้วก็ยังทิ้งโมเลกุลรสชาติไว้หมดเหมือนเดิมด้วย วิธีที่สองคือเป็นเรื่องของเคมี นักวิทยาศาสตร์ได้เรียนรู้วิธีการใช้คาร์บอนไดออกไซด์เป็นตัวทำละลาย เพื่อละลายโมเลกุลของคาเฟอีน อย่างไรก็ตาม แม้แต่กาแฟดีแคฟก็มีคาเฟอีนนะ ราวๆ สอง มิลลิกรัมต่อแก้ว ซึ่งถือว่าแทบไม่สะเทือนสำหรับปริมาณกาแฟ เก้าสิบห้า มิลลิกรัมปกติ กาวดินน้ำมันบลูแท็กสามารถสร้างพันธะที่แข็งแรงมากและสามารถติดกับอะไรก็ได้ แต่แปลกเหมือนกันที่เมื่อเราไปสัมผัสมันเราไม่ได้รู้สึกว่ามันเหนียวแต่อย่างใด นั่นก็เพราะว่ามันไม่ใช่กาว แต่มันเป็นสารที่ทำขึ้นมาจากการรวมตัวกันของโมเลกุลเล็กจิ๋วที่สามารถไหลซึมเข้าไปในรูเล็กๆ หรือรอยรั่วรอยผุต่างๆของพื้นผิวได้ หมากฝรั่งก็ทำหน้าที่เหมือนบลูแท็กอยู่นะ เหมือนกันตรงที่มีความยืดหยุ่นและซึมเข้าไปปะรอยแตกรอยแยกที่เล็กที่สุดได้เช่นกันหมากฝรั่งเปียกจะไม่ติดกับนิ้วเรา เพราะว่าชั้นของน้ำบนตัวมันจะไปขวางโมเลกุลที่เหนียวเหนียวไว้ คุณเคยจามเพราะน้องหมาหรือน้องเหมียวไหม สัตว์เลี้ยงของคุณเองก็สามารถแพ้คุณได้เช่นกัน เพราะเซลล์ที่หลุดออกจากผิวหนังและผมของเรานั่นแหละ แต่กรณีนี้พบได้ยาก แล้วก็อาจจะเป็นเพราะกลิ่นที่เราไว้ใช้กลบกลิ่นของตัวเองทุกวัน อย่างเช่นโรลออนดับกลิ่นหรือว่าน้ำหอมด้วย มนุษย์เราไม่ใช่สัตว์ประเภทเดียวที่ตื่นเต้นมีอาการจากการกินของเผ็ด โดยเฉพาะพริกเผ็ดๆ กระแตเองก็ชอบของเผ็ดเหมือนกัน ทั้งคนและกระแตต่างก็ได้รับประโยชน์จากการกินพริก เพราะว่าพริกมีสารต้านอนุมูลอิสระและวิตามินซีเหลือล้น แต่เราก็ได้สารอาหารพวกนี้มาจากผักอย่างอื่นด้วยเช่นกัน เลยไม่มีเหตุผลจำเป็นที่ต้องกินพริกเผ็ดๆพวกนี้อย่างเดียว หากคุณกินแครอทมากพอ ผิวคุณจะเปลี่ยนเป็นสีส้มได้เลยแครอทมีเบต้าแคโรทีนมหาศาล ซึ่งเป็นเม็ดสีสีส้มตามธรรมชาติ การได้รับเม็ดสีสีนี้มากไปก็จะเปลี่ยนสีผิวคุณนิดหน่อย โดยเฉพาะบริเวณร่างกายที่มีผิวหนังหนา เช่นฝ่ามือ ส้นเท้า หัวเข่า และข้อศอก ส่วนส้มน่ะไม่เกี่ยวนะจ๊ะ